ครับ ซอยเหลือผู้ข้าแหน่ถอน เจ้านายเอ้ย ลิโตนชาติแหน่ คนทุกข์คนยาก ซอยเหลือแหน่ เจ้านายเอ้ย ซอยเหลือคนยากคนจนแหน่ถอน สูญเสียทรัพย์สิน งัวตายคาคอกตั้งห้าตัว ฟ้าลง มันเป็นภัยพิบัติ อันซอยเหลือบ่ได้ ซอยเหลือผู้ข้าแหน่ถอน ตัวหนึ่งก็ตายอยู่นี่ สองตัวตายพุ้น นี่ตัวหนึ่งก็อยู่นี่ ตัวหนึ่งก็อยู่นี่ สอง อยู่หั่นสอง โอ้ย เบิ่งก็บ่ได้ ว่ามันงัวนอนทีแรก อันตัวมันเหลือนั่นยืนอยู่หั่น ตัวหนึ่งก็ยืนอยู่หั่น ตัวหนึ่งก็ยืนอยู่หั่น ตัวมันเหลือ บัดนี้ซุมห้าตัวน่ะเรียงกันไปเลยนี่ อยู่นี่สอง อยู่หั่น อยู่นี่ คอกนี่สอง อยู่ล็อกนั่นก็อีกตัวหนึ่ง
นี่หม่องมันนอนตายนี่
บัดตัวอยู่นอนอยู่แห้งบ่เป็นหยัง บัดตัวซุมใดอยู่เปียกๆ ตาย
เข้ากันเลยสิ มาสั่น ขาจุ่มด้วยกัน หมดเลย หัวบ่ผูก หัวบ่ผูกดอก หัวถอดมาให้มันสองคนเลย
ละ มันจะมาดึงเขาจุ่มด้วยกันมัน
ได้มันสั่นเลยได้ล่ะ มันจะเทบ่ถึงในรถ บ่ต้องดึงจำมัน บ่ดึงมันจำ มันสิกว่านี่บ่ได้ เออ เอาแค่ปลายเชือก
มันเหลือสามตัว หัวห้าตัวนี่ มันก็จะปาด
มันสิอันซอกล่ะนี่มันสิลงที่นี่มันสิต่ำขึ้นนี่เห็นว่าสังกะสีนี่ขาดเลยนี่ สังกะสีนี่ทะลุ
ตรงนี้มันก็สิลงเสานี่แม่นบ่
นี่สังกะสีนี่ มันลงเสานี่มันก็ขึ้นนี่เลยนี่ มันนั่นเลยนี่สังกะสีนี่สอดเลยทะลุ นี่ มันนี่มันสิลงมองนี้แล้วมันก็ขึ้นเลยนี่
ตุ่ม มันได้ตายมันก็ตายแต่หมองน้ำๆจังซี่
ครับผมจากนั้นก็เป็นแม่สาว กำลังงามๆนะครับ งัวประมาณเพศประมาณ
บ่เขาบ่ขึ้นมาก็เฮ็ดโลด
สูญเสียงัวหาโตแล้วเจ้าค่ะ ขอความช่วยเหลือจากอัน
เทศบาล
เทศบาล ทั้งอำเภอ จักเพิ่นสิช่วยแบบใดแล้วแต่ว่าให้เพิ่นช่วยเหลือค่าเสียหายเป็นเงินเป็น
หยังก็ว่าไปมันบ่มีมันทุกข์มันยาก
ทรัพย์สินนี่แหละเฮ็ดจั่งใดมันเสียไปแล้วยายก็เสียใจเนาะ เป็นเหตุสุดวิสัย จักสิเฮ็ดจั่งใดยายก็ไห้จนว่าบ่แห้ง เสียดายงัวเป็นเหตุสุดวิสัยป้องกันบ่ได้เนาะ ภัยธรรมชาติ เจ้านายเอ้ย ช่วยแหน่ช่วยเหลือแหน่
เลี้ยง มาเป็นสิบ
เจ้าค่ะมันก็ จำเป็นเงินฝากเงินออมผู้เฒ่า คันหามันนั่นแหน่ได้แพ้พื้นไปก็ได้พอได้หยิบได้ ขายได้มากินมาใช้ผู้เฒ่าเนาะ
ให้ลูกให้หลานเรียน
ให้ลูกให้หลานเรียนนี่แหล้ว
ใช้หนี้ใช้สิน ธ.ก.ส.
ใช้หนี้ใช้สินธ.ก.ส.เป็นหนี้ธ.ก.ส.พร้อม